ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับผมทำหัวสีระบบงานหนักนะครับส่งพี่ศักดิ์สิทธิ์สิมมาลานะครับอยู่จังหวัด อยู่อำเภอเซกานะครับจังหวัดบึงกาฬ นะครับหัวนี้นะครับพี่เขาซื้อยกหัวเลยนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ แบบนี้นะครับเอาไปตั้งของลูกค้าได้เลยนะครับเอาไปตั้งแท่นพัดลมได้เลยระบบหักแคมสาม นะครับเหมือนเดิมนะครับ หัวแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปแล้วนะครับ ก็ ส่งรีวิวให้ผมดูด้วยนะครับ เดินเร็วหรือเปล่านะครับการใช้งาน ทนจริงไหมนะครับอย่างที่ผมพูดไหมนะครับเป็นชุดล็อกตะแกรงนะครับตะแกรงไม่มีสิทธิ์ขยับนะครับ หัวที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อเอาไปใช้รับจ้างและสีงานหนักๆได้นะครับ และทนขึ้นด้วยนะครับ ครับหัวนี้ผมจะจัดส่งวันนี้นะครับพี่เขาโทรมาเมื่อวานนะครับ ครับส่วนใครที่อยากได้เครื่องสีนะครับ ก็สั่งประกอบนะครับสองเครื่องนี้ ลูกค้าที่เพชรบูรณ์จะเข้ารับพรุ่งนี้นะครับ ส่วนงานซ่อมนะครับ ถ้ารีบก็เอามาที่ร้านได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับ ครับส่วนใครที่อยากซ่อมนะครับก็ติดต่อผมก่อนได้นะครับ โอเคหัวนี้ผมจะส่งวันนี้ครับยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ